โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วิชาผลิตสื่อในส่วนของอาจารย์ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ก็เพื่อความสะดวกเนาะของทุกคนในการลงโปรแกรมแล้วก็เอาไปหัดทำนะครับ ดังนั้นอาจารย์ก็ยังสอนในรูปแบบของวิดีโออยู่ เนื่องจากว่า บางคนอาจจะยังไม่ได้เตรียมติดตั้งโปรแกรมบางอย่างมานะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Audacity ครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนอาจจะได้ลองเข้า Sound Lab นะครับของอาจารย์หนุ่มไปแล้วถูกไหมแต่ว่ามันมีอยู่บ่อยครั้งครับที่เวลาเราทำ motion ก็ดี เวลาเราทำวิดีโอก็ดีแล้วเราต้องพากย์เสียงหรือทำเสียงซาวอะไรลงไป แล้วเราต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการทำเสียงถูกไหมครับ แต่ปกติซอฟต์แวร์ในการทำเสียงเนี่ยอาจารย์ต้องบอกไว้ก่อนว่าทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะครับ แต่ในกรณีที่สมมุติว่าเราจะต้องการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำเสียงนะครับ แล้วมันเป็น freeware freeware ก็หมายความว่าเราดาวน์โหลดไปใช้งานที่ไหนก็ได้ ไม่ถูกจับถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ Adobe อย่างเงี้ยตอนเรียนคงไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แต่ว่าตอนจบไปทำงานแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้ของแท้ก็อาจจะมีปัญหาได้ถูกไหมครับ ดังนั้น วันนี้ครับอาจารย์ก็เลยจะมีโปรแกรมนะครับในการทำเสียงเนี่ยให้ทุกคนได้ลองใช้หนึ่งตัวนะครับ แล้วมันสามารถเป็นโปรแกรมติดตัวเราไปได้เนาะเพราะมันเป็น freeware นะครับ เจ้าโปรแกรมตัวนี้ชื่อว่า Audacity นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมีการอัดหน้าจอนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าเจ้าโปรแกรมนี้มันใช้งานยังไง แล้วเราก็ลองไปทำตามดูนะครับ
เราสามารถเข้าไปโหลด Audacity ได้ครับ เป็นโปรแกรมฟรี Open Source นะครับ เข้าไปที่ www.audacityteam.org นะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ทันทีนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้สัญลักษณ์ของรูปหูฟังสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยเนาะ แล้วก็มีรูปคลื่นเสียงนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกขึ้นมา หน้าตาของโปรแกรม Audacity ครับ หน้าตาจะเป็นโปรแกรมที่ดูเรียบๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำ interface ไปเพื่อสำหรับการค้าขายเนาะ ดังนั้นหน้าตามันก็จะดู simple simple แต่ว่ามีฟังก์ชันหลายอย่างที่เราสามารถทำเสียงได้นะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์มาก ก่อนอื่นเลย อาจารย์อธิบายแถบการใช้งานก่อนนะครับ แถวบนสุดนะครับเป็น menu bar นะครับ ซึ่งเราจะเอาไว้ใช้เปิดคำสั่งต่างๆนะครับ แถวรองลงมาอันนี้คือ player bar ครับ ตัว player bar เนี่ยก็เอาไว้เล่นเสียง หยุดเสียงนะครับ แล้วก็เอาไว้กดอัดเสียง ถ้าสมมุติว่าเราต่อไมค์เข้าเครื่องนี้ เราสามารถเปลี่ยนเครื่องตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องอัดเสียงได้นะครับ แล้วก็ถัดจาก player bar ก็เป็น tools panel นะครับ เครื่องมือพวกนี้เราเอาไว้จัดการในการตัดต่อเสียงนะครับ แล้วก็ถัดไปอีกอันนี้ก็จะเป็นแถบแสดงระดับเสียงนะครับ หรือว่า recording level เนาะว่าเสียงมันตีออกมาถึงระดับไหนนะครับ ล่างลงมาอีกอันนี้คือปรับระดับของไมค์และลำโพงนะครับแล้วก็ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาลายเสียงเข้าเนี่ยจากอันไหนบ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเข้ามาจากไมโครโฟน นะครับ โอเค ล่างลงมาอีกตรงพื้นที่ว่างๆตอนนี้เนี่ยอันนี้คือพื้นที่ที่แสดงแทร็กเสียงนะครับมันจะมีก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟล์เสียงขึ้นมาหรือว่าเรากดอัดขึ้นไปนะครับมันจะทำการอัดแทร็กใหม่ให้ เสียงเราจะเรียกเป็นแทร็กนะครับหรือว่าเป็นรูปเป็นเส้นนั่นเองนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าแทร็กเสียงนี้มีเสียงดังเสียงค่อย ให้เราดูที่ลักษณะของเส้นเสียงนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลองอัดให้ดูนะครับ เวลาเราต้องการจะอัดให้เรากดปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะครับ สวัสดีครับนี่คือการทดสอบการอัดเสียงด้วยโปรแกรม Audacity ครับ เมื่ออัดเสร็จแล้วเรากด stop ครับจะเห็นว่าตอนอัดเนี่ยมันจะมีคลื่นเสียงขึ้นอยู่ถ้าช่วงไหนที่คลื่นเสียง สูงมากๆเนี่ยแสดงว่ามันมีความดังนะครับเป็นช่วงที่เราเปล่งเสียงออกมาเน้นเสียงออกมาช่วงไหนที่เส้นเรียบมากๆเนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นไม่มีคลื่นสัญญาณเสียงครับ เรามาดูฟังก์ชันแรกกันดีกว่าฟังก์ชันในการลด noise ของเสียงนะครับก่อนที่เราจะลด noise ตอนนี้เนี่ยให้สังเกตว่าเส้นเสียงเนี่ยมันจะมีระดับความกว้างของ level เนี่ยอยู่ที่ 1.0 นะครับซึ่งค่ามาตรฐานมันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับจุดพีคไม่แตะไม่เกิน 1.0 เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเส้นเสียงมาประมาณนี้แสดงว่าตอนนี้เสียงที่เราอัดอยู่มันค่อนข้างค่อยนะครับอย่างแรกสุดเลยคือเราจะต้องทำการขยายเสียงให้มันได้ค่ามาตรฐานก่อนวิธีการก็คือให้เราเลือกช่วงเสียงที่เราต้องการจะขยายครับหรือถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นไฟล์เดียวเราอาจจะกด Ctrl A ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อกดแล้วให้เราไปที่คำสั่งที่ชื่อว่า Effect นะครับ พอกด Effect ปุ๊บให้เราไปกดคำสั่งแรกครับชื่อว่า Amplify โปรแกรมจะคำนวณให้อัตโนมัติครับว่าสามารถเร่งเสียงขึ้นได้อีกกี่เดซิเบลนะครับในที่นี้ก็คือประมาณ9เดซิเบล9เดซิเบลนี่เยอะมากนะปกติ 1-2 เดซิเบลก็เห็น ผลต่อการรับรู้ระดับเสียงแล้วนะครับ เราลองกดโอเคครับเพิ่มค่าก็จะเห็นว่าเสียงที่ดังที่สุดมันจะตีไปถึงแถบที่เบอร์1แล้วถูกไหมครับ ถ้าเกิดในกรณีอย่างเงี้ย เราต้องการให้เสียงเนี่ยมีความดังเฉลี่ยเท่าๆกันทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะต้องทำการขยายบางช่วงที่มันเบาต่อไปนะครับอาจจะลองเล่นให้ดู จะเห็นไหมครับว่า ช่วงเสียงที่อาจารย์เล่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขยายเสียงออกมา เราจะไม่เห็นเราจะเห็นเป็นเส้นนิ่งๆใช่ไหมแต่พอเราขยายออกมาเราจะเห็นว่า จริงๆไอ้เส้นนิ่งๆอ่ะมันไม่ใช่เส้นนิ่งๆนะมันมีเสียงอากาศอยู่เห็นไหมครับ เราจัดการกับเสียงอากาศอย่างนี้ยังไง ถึงจะได้เส้นเสียงที่ชัดเจน อันนี้ อาจารย์ต้องแยกก่อนนะ คือมันจะมีงานอยู่2แบบครับ ก็คือ งานในงานภาพยนตร์ภาพยนตร์หนังอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอัดเสียง เราอาจจะต้องการเสียง ambient เข้ามาใช้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ต้องลบ noise มาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานพากย์เสียงงานพากย์เสียงอย่างเช่นพวกงาน motion graphic หรืองานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราอาจจะต้องทำการ ลบ noise มันออก เพราะว่ามันจะมีประโยคที่ผู้บรรยายเนี่ยบรรยายมาปุ๊บ แล้วเสียงเนี่ยมันไม่ต่อกัน เราต้องตัดแล้วเอามาต่อกัน ถ้าเกิดว่าช่วงระหว่างเสียงมีเสียง noise หรือเสียง ambient ขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เส้นเสียงต่อกันไม่สนิทครับ เรามาเรียนรู้วิธีการแรกกันก่อนก็คือการลบ noise นะครับ วิธีการลบ noise ให้มาเลือกช่วงเสียงที่มันเป็นเสียงอากาศครับ ช่วงหลังเนี่ยชัดมาก อาจารย์เอาช่วงนี้ วิธีการลบ noise ก็คือให้เราไปที่คำสั่งที่ชื่อว่า effect นะครับ แล้วก็ไปเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า noise reduction นะครับ เมื่อเลือกคำสั่ง noise reduction แล้วเนี่ย เราจะต้องทำ2 step ครับ step แรกก็คือให้กดปุ่มที่ชื่อว่า get noise profile นะครับ พอกดไป1ครั้ง มันเป็นการบอกโปรแกรมครับว่าให้จำช่วงค่าเสียงที่เราเลือกไว้นะ ไอช่วงค่าเสียงเนี้ยคือเสียง noise นะครับ ให้เรากด Ctrl A หรือลากคุมช่วงเสียงทั้งหมดนะครับ เพื่อบอกว่าจะให้เอาเสียง noise เมื่อกี้ มาหักออกจากเส้นเสียงทั้งหมด พอเรากดเลือกทั้งหมดแล้วให้เรากดไปที่ Effect อีกครั้งหนึ่งเลือกคำสั่ง noise reduction แล้วทำการกดโอเคครับ โปรแกรมก็จะทำการลด noise ให้ มันก็จะไม่มีเสียง noise กวนใจนะครับ ต่อมาครับ เมื่อเราได้ ตัวเสียงที่มีคุณภาพแล้วเนี่ย เราอยากเอามาต่อกันอาจารย์อยากเพิ่มคำขึ้นมาเนาะอาจารย์ก็พากต่อไป เนื้อหาจะมีดังต่อไปนี้นะครับ สมมุติว่าอาจารย์อัดคำใหม่ขึ้นมาครับ เนื้อหา เหมือนเดิมเลย อาจารย์ต้องการจะเคลียร์ อาจารย์สามารถทำ amplify ได้นะครับ ไปที่ effect นะครับ amplify แล้วก็ แล้วเหมือนเดิมครับ เราทำ noise reduction ไว้นะครับ อาจารย์อยากให้สองคำนี้มาต่อกัน แล้วตรงนี้มันเหลือช่วงเยอะเกินไปใช่ไหมครับ เวลาเราต้องการจะลบข้อมูลบนเส้นเสียงให้เราเลือกช่วงที่เราไม่ใช้ได้เลยนะครับ มีอยู่2วิธีที่อาจารย์จะแนะนำก็คือระหว่างช่องว่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงแทรกลักษณะอย่างนี้ เสียงจิ๊กอย่างเงี้ยนะครับ เรามีเครื่องมือตัวหนึ่งคือเครื่องมือ Silent Audio ทำให้เส้นเสียงเงียบสนิทได้ เวลาเรากดลงไปปุ๊บไอเสียงจิ๊กตรงเนี้ย จะไม่มีนะครับ แล้วถ้าเราไม่มั่นใจว่าระหว่างคำเส้นเสียงเนี่ยมันเรียบสนิทหรือเปล่า อาจจะมียุกยิกยุกยิกอย่างนี้อยู่ รู้ได้ไงว่ามันเรียบสนิทไหม ให้ลองดูที่ตัวพีคของลำโพงนะครับ ถ้ามันไม่ได้เงียบสนิทมันจะตีอยู่นี้เนาะ ให้เราลองกดที่ Silent Audio ครับ ลองเล่นดู อันนี้พีคไม่ตีเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือเงียบสนิท เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการลดระยะความห่างของเสียงลงเนี่ย ให้เราเลือกช่วงที่เราต้องการจะตัดออก แล้วเรากดปุ่ม delete ข้างบนได้เลย หรือถ้าไม่กดปุ่ม delete เราสามารถกดรูปกรรไกรตรงนี้ได้ครับ มันจะเป็นการหันเสียงออก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วช่วงเสียงเนี่ยเราสามารถตัดอันไหนไปต่ออันไหนก็ได้นะ อย่างเช่นอาจารย์ต้องการจะตัดคำว่าเนื้อหา อาจารย์กดปุ่มกรรไกร ปึ๊บตัดมันออกไป แล้วก็แทรกคำว่าเนื้อหาลงไปตรงนี้ครับปึ๊บอาจารย์ก็กดวาง อาจารย์ก็สามารถวางเสียงแทรกลงไปได้นะครับ เวลาเรากด Copy เสียงหรือวางเสียงหรืออัดเสียงเนี่ย ให้เราใช้คีย์ลัดแบบเดียวกับ Windows ได้เลยนะครับ อย่างเช่น เวลาต้องการจะตัดเราก็กด Ctrl X นะครับ เวลา Copy เรากด Ctrl C เวลาจะวางเรากด Ctrl V ถ้าใครไม่ถนัดให้เลือกประโยคที่เราต้องการจะ Copy สวัสดีครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ อาจารย์ต้องการจะ Copy อาจารย์กดตรงนี้ก็ได้นะ Copy นะครับ แล้วอาจารย์อยากเอาไปต่อช่วงท้ายนะครับ อาจารย์ก็กดวางปึ๊บบางครั้งเนี่ยเราให้นักพากย์พากย์ไปแล้ว มันมีบางประโยคที่ตกหล่นไป เราสามารถไปหยิบคำที่เขาเคยพูดมาแล้วอะมาปะลงไปในเส้นเสียงอันนี้ได้นะครับ การจัดการไทม์ไลน์ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคพิเศษกันบ้างว่า ถ้าเราจะทำงานพิเศษพิเศษกับเส้นเสียงเนี่ยเราทำอะไรกันได้อีกเริ่มต้นเดี๋ยวอาจารย์จะ จัดการเส้นเสียงหน่อย มันจะมีเส้นที่เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะครับอาจารย์คลีนออกไป ประมาณนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ เราสามารถปรับความเร็วในการพูดได้ปรับความเร็วในการพูดได้ อย่างเช่น คนนี้พูดช้าไป คนนี้พูดเร็วไปนะครับ เราสามารถปรับ speed ในการเล่นเสียงได้ ปกติถ้าเกิดว่ามีใครเคยใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโออย่างเช่น Premiere อะไรเงี้ย เราก็จะรู้ว่าถ้าเราไปเร่ง speed วิดีโอเนี่ย เสียงมันจะแหลมขึ้นหรือยานลงใช่ไหม ถ้าเกิดว่า เราเร่ง speed เสียงเฉยๆ มันจะเป็นอย่างนั้นครับเดี๋ยวอาจารย์จะลองทำให้ดู ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยน speed เฉยๆ สมมุติเราต้องการทำให้มันเร็วขึ้นอีก 10% อีก 10% เนาะอาจารย์ต้องกรอบช่องนี้ 10% นะครับแล้วกดโอเค เส้นเสียงจะหดลงเห็นไหมครับเสียงจะแหลมขึ้นอันนี้คือการเล่น speed เสียงเฉยๆทำให้โทนเสียงเปลี่ยนด้วยนะครับแต่ว่าข้อดีของโปรแกรมนี้ก็คือมันสามารถเปลี่ยนความเร็วการพูดได้โดยที่โทนเสียงไม่เปลี่ยนวิธีการทำให้เราไปกดดังนี้ครับ ให้ไปที่ Effect นะครับแล้วก็เลือกเป็น Change Tempo นะครับ เมื่อกด Change Tempo ให้กดไปเลยครับว่าเราต้องการให้พูดเร็วขึ้นหรือช้าลงสมมุติว่าเราต้องการให้พูดเร็วขึ้น 20% 20% แล้วกดโอเค นะครับเห็นว่าเส้นเสียงมันลดเวลาลงเห็นไหมครับมันจะพูดเร็วขึ้น
นี่คือการทดสอบ
ก็เท่ากับว่าอาจารย์พูดเร็วขึ้นเห็นไหมครับก็จะเห็นว่าเราสามารถพูดเร็วขึ้นได้โดยที่เสียงไม่เปลี่ยนถูกไหมครับ อันนี้มีประโยชน์มากอย่างเช่นเราไม่รู้หรอกว่าบทบรรยายกับภาพที่เรากำลังจะไปทำเนี่ยมันมีความเร็วความช้าต่างกันแค่ไหนนะครับ speed ภาพเราสามารถยืดหดได้เช่นเดียวกันแต่ในถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ ภาพเนี่ยไม่สามารถยืดหดได้มากนักเพราะว่ามันอาจจะกระตุกได้ถ้าสมมุติว่าเรายืดเวลาของภาพออกไปจนภาพมันกระตุกแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขอีกอย่างหนึ่งที่นิยมทำก็คือการเร่ง speed เสียงนะครับหรือ เวลาเราให้นักพากย์พากย์มาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันช้าไปอยากให้เขาพูดเร็วกว่านี้เราไม่สามารถไปขอคิวเขาอัดใหม่ได้ถูกไหมครับดังนั้นเราก็จะใช้วิธีนี้ในการเร่ง speed เสียง จริงๆแล้วมันเป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากจึงมีตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งเลยก็คือ Sound Editor หรือ Sound Engineer ถูกไหมครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนพื้นฐานของการเป็น Sound Engineer กันถ้าสมมุติว่าอาจารย์ต้องการให้พูดช้าลงครับอาจารย์ก็จะมากดที่ Change Tempo ครับ แล้วก็กดลบความเร็วลงไปอย่างเช่นลบไป20นะครับก็จะพูดช้าลง ก็จะเห็นว่าเสียงจะยานทีนี้ข้อสังเกตก็คือถ้าเกิดว่าเราดึงเสียงช้าเนี่ย มันจะมีช่วงที่เสียงสั่นครับเพราะว่าบางคนจะเป็นคนที่พูดเร็วดังนั้นเวลาเราดึงเสียงลงช้าเนี่ยเราอาจจะดึงลงได้แค่ประมาณ 10% นะครับถ้าเกิน 15% ลงไปเนี่ยเสียงอาจจะมีปัญหาได้นะครับ โอเคกลับมายามปกติทีนี้เราทำอะไรกับมันได้อีกนอกจากเราทำให้เสียงมันสามารถ ช้าลงเร็วขึ้นได้แล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนโทนได้นะครับอ่ะวิธีการเปลี่ยนโทนเหมือนเดิมเลยอย่าลืมว่าเวลาเราจะทำอะไรกับเส้นเสียงครับให้เราเลือกพื้นที่ที่เราต้องการจะทำการก่อน แล้วเราก็มากดที่ปุ่ม Effect นะครับแล้วจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า Change Pitch นะครับ Change Pitch กดคำสั่งที่ชื่อว่า Change Pitch ไปนะครับ แล้วมันจะทำการวิเคราะห์ให้ว่าตอนนี้เสียงเราอยู่ประมาณไหนเนาะ เราต้องการให้มันเปลี่ยนเป็นไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์เราลองดูให้ลองเสียงเปลี่ยนไปสัก 5% 5% จะเห็นว่าถ้าอาจารย์เพิ่มค่าขึ้นเนี่ยเสียงจะออกไปแหลมๆเสียงเดิมอาจารย์เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าอาจารย์เพิ่มค่าเสียงให้แหลมขึ้นจะเป็นอย่างนี้ครับ เสียงจะดูค่อนข้างเด็กลงมาหน่อยนึงถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ต้องการให้เสียงดูสุขุมกว่านี้ เราก็จะเพิ่ม นะครับ pitch นะครับตอนนี้ อยู่ที่ pitch change ไป 5% ใช่ไหมครับ ให้เราลองลดมาที่ -5 ดู เสียงก็จะทุ้มขึ้นดังนั้นนี่ก็เป็นหลักพื้นฐานเหมือนกันครับอย่างเช่นเวลาเราจะทำละครเสียงเนาะเป็นวิทยุอะไรเงี้ยหรือว่าต้องการจะพากย์การ์ตูนเรามีอยู่คนคนเดียวเนี่ยเราจะทำยังไงเราสามารถดัดเสียงเอามาปรับ pitch ในนี้ได้นะครับมันก็จะทำให้เราได้เสียง character ของหลายตัวมากขึ้นเราสามารถทำงานได้มากกว่า1เส้นเสียงนะครับ เวลาเราจะทำงานมากกว่า1เส้นเสียงอย่างเช่นอาจารย์ต้องการ ไฟล์เสียงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นสมาชิก YouTube อยู่แล้วให้เราลองไปหาเสียงเล่นที่ YouTube Library ได้ นะครับ เราก็ไปที่ YouTube Studio นะครับ แล้วก็ เราไปดูที่ Audio Library ครับ ที่ Audio Library ครับมันก็จะมีเสียงให้ฟังเยอะแยะเลย สรุปว่าอาจารย์ลองเอาอันนี้ก่อน เราดาวน์โหลดมานะครับพอได้เสียงปุ๊บนะครับ ให้เราลองเอามาเปิดในโปรแกรมนี้ครับ วิธีการเปิดเราจะลากลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะ import เข้าก็ได้อันนี้อาจารย์ลอง move เข้ามาเลยนะครับก็จะเห็นว่า ตัว เสียงเนี่ยถูก move เข้ามาเป็น track ที่2นะครับถ้าอาจารย์กดเล่นอาจารย์กดเล่น มันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราจะทำงานกับนิทานเสียงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถไปดาวน์โหลดพวกเสียงเอฟเฟกต์เสียงประกอบเนี่ยมาเพิ่มลงไปใน track ได้ถ้าเราต้องการให้เล่นแค่ track ใด track หนึ่ง ให้เรากดที่อันนี้ครับโซโล่มันจะเล่นแค่ track เดียว หรืออาจารย์มากดโซโล่อันนี้ มันก็จะเล่นแค่ track นี้ไม่เล่นเสียงบรรยายนะครับ แต่ถ้าอาจารย์เอาโซโล่ออกมันจะเล่นพร้อมกัน นะทุกเส้นเสียงนะครับหรือ ถ้าอาจารย์กด mute ไว้มันก็ไม่ออกเหมือนกันใช้ในกรณีที่เรามี track เสียงหลาย track เสียงมากนะครับ จะสร้าง track เสียงใหม่ได้ไหม ได้นะครับเรามากดที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ track นะครับแล้วก็ไปที่ add new track ทีนี้ new track เนี่ย ก็จะมีสเตอริโอกับโมโนให้เราลองเลือกดูว่าเราจะใช้ track เสียงอะไรปกติถ้าเป็นเสียงพากย์เนี่ยเราใช้ mono ได้นะครับเพราะไมค์ของเราปกติมันจะมี channel เดียวแต่ถ้าสมมุติว่าช่องเสียงเรามีซ้ายกับขวาให้เราเลือกสเตอริโอนะครับ พอเราเลือกสเตอริโอ เราก็สามารถมาลองอัดเสียงได้นะครับเราลองกดอัดเสียงดูพออัดเสียงไปปุ๊บตอนนี้มันก็จะเล่นเสียงไปด้วยนะครับ หมายความว่าไงหมายความว่าจริงๆแล้วเราสามารถเอาไปร้องเพลงก็ได้นะปิดไปก่อนในกรณีที่ต้องการให้ track นะครับเปลี่ยนจากสเตอริโออย่างเงี้ยเป็นเสียงพากย์อย่างเงี้ยครับเป็น mono ให้เราไปที่ track อีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ไปเลือก mix stereo down to mono มันจะเหลือเส้นเสียงอยู่แค่เส้นเดียวนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้มีเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งครับเราเรียกว่า Time Shift Tool Time Shift Tool มีประโยชน์ยังไง สมมุติว่าเรามีเสียงเล็กๆเล็กๆหลายๆท่อนเนี่ยแต่เราอยากจะขยับมันให้ตรงจังหวะเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับให้กดที่ Time Shift Tool แล้วก็กดไปที่ตัวเส้นเสียงมันจะสามารถขยับอย่างนี้ได้ครับ สมมุติว่าอาจารย์ต้องการจะ ทำเสียงให้เป็น2ท่อนนะครับอาจารย์เลือกท่อนที่1ก่อนแล้วอาจารย์ก็กดไว้อาจารย์ คลิกเลือกที่สถานที่แล้วก็กดวางช่องเสียงไว้เสียงจะถูกแบ่งออกเป็น2ท่อนลักษณะอย่างนี้นะครับเราสามารถขยับทีละท่อนได้โดยการกดที่ Time Shift Tool นะครับมันจะค่อยๆเลือกท่อนเสียงนะครับ อย่างชิ้นนี้นะครับ เราก็จะสามารถขยับเสียงทีละท่อนได้ไอ้กรณีนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างเช่นพวกเสียงเอฟเฟกต์นะครับหรือเสียงบางอย่างเนาะ สมมุติว่าอาจารย์ต้องการ copy track นะครับเสียง มาลงพอดีว่าเสียงมันแยก track กันเนาะอาจารย์ต้องทำให้ track กลับมาเป็น mono ก่อน พอมาเป็น mono เหมือนกันปุ๊บ อาจารย์อาจจะเอาท่อนเนี้ย มาใช้นะครับ เราก็กด Ctrl C หรือ Ctrl X ก็ได้แล้วเรามาเลือกสถานที่ครับแล้วเราก็กดวาง เวลาเราจะ mix ให้เรากดไปได้เลยนะครับ ก็มาต่อเสียงกันพอดีอาจารย์ก็ไม่ใช้อันนี้ละปิดไปได้นะครับ สมมุติว่าจะเอาแค่นี้เนาะเราก็เลือกพื้นที่ครับแล้วเราก็ทำการ ตัดเสียงลงไป โอเคตอนนี้เราทำการขยายนะครับกด Ctrl A ปิด selection ก่อน เวลาเราต้องการจะเลือกซูมหรือขยายตัวเครื่องมือนะครับ ให้เรากด ที่ตัว selection นะครับ มันจะมีอยู่2อันก็คือถ้าสมมุติว่า เราไฟล์ของเรามันมีอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถกด fit project ให้ยาวเท่ากับหน้ากว้างของอันนี้ได้ทันทีนะครับหรือถ้าเราอยากจะซูมเฉพาะช่วงใดช่วงหนึ่งอย่างเช่นอยากซูมคำนี้เรามากดที่ fit selection y นะครับมันจะทำการขยายประโยคนี้ให้เราก็จะสามารถแก้ไขเป็นคำๆได้นะครับทีนี้เวลาเราพูดหรือพากย์ด้วยเครื่องอัดที่มันไวมากๆเนี่ยปกติแล้วเราจะมีเสียงลมหายใจดัง เฮือกเฮือกไปด้วยนะครับติดไปที่ปลายประโยคโดยที่ไม่รู้ตัวถ้าเกิดว่าเรามีประโยคลักษณะอย่างนั้นเนี่ยให้เราลองดูนะครับว่าเช็คดูว่าไฟล์เสียงที่เราได้มาเนี่ยมันมีประโยคอย่างนั้นบ้างไหม ทีนี้อันนี้ยังไม่มีเนาะงั้นอาจารย์ปิด track นี้ไปก่อนครับแล้วอาจารย์กด track ใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวอาจารย์จะลองอัดเสียงใหม่ดูนะครับ ทีนี้ครับ จะมีอีกกรณีหนึ่งที่เวลาเราไปอัดเสียงมาแล้วอาจจะพบได้นั่นก็คือ ช่วงเสียงเครื่องเสียงเนี่ยเวลาอัดเนี่ยมันไวมากเลยมีเสียงกระดาษพลิกมี เสียงลมหายใจดังเฮือกเข้าอย่างเงี้ยนะครับซึ่งนักแต่งเสียงต้องเคลียร์เสียงตรงนี้ออกไปก่อนไม่งั้นฟังแล้วมันจะดูรำคาญหู เสียงลักษณะนี้เป็นยังไงอาจารย์ลองอัดมายกตัวอย่างให้ดู ก่อนอื่นเลยเราอัดเสียงมาเราต้องทำยังไงนะครับเราไปที่ Amplify ขยายเส้นเสียงก่อน สวัสดีครับ นี่คือการอัดเสียงบางทีมันจะมีลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ แต่เราไม่ต้องการเนี่ยเราไม่ต้องการเสียงลมหายใจอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักแต่งเสียงพากย์เนี่ยก็คือทำให้เสียงมันฟังดูใสและเคลียร์ที่สุดเริ่มแรกเหมือนเดิมเราทำการลบ noise ออก นะครับไปที่เลือกที่ noise แล้วก็ไปที่ noise removal noise reduction นะครับกด get noise profile เสร็จปุ๊บเลือกทั้งหมดไปที่ effect นะครับเราก็เลือก noise reduction แล้วกดโอเคให้เราดูช่วงที่คำที่มีปัญหาอย่างเช่นสวัสดีครับเพื่อกนี้สวัสดีครับ เราซูมออกมาก่อนเลยครับ ซูมมาก่อนเลย เราไม่เอาช่วงที่มันเฮือกครับ วิธีการจัดการกับช่วงเฮือกให้ดูก่อนว่าช่องไฟระหว่างคำมันยาวไปไหมถ้ายาวไปเราอาจจะเลือกที่ตัดออกไปเลยได้อย่างนี้นะครับ เลือกที่ตัดออกไปเลยก็จะกลายเป็นอย่างนี้สวัสดีครับนี่คือการ เห็นไหมนี่คือการอัดเสียงไม่รู้มาก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้มันมีเฮือกอยู่ใช่ไหมอาจารย์ก็สามารถลบอันนี้ออกไปได้เลยครับถ้าสมมุติว่า ช่องไฟมันพอดีอาจารย์กดแค่ Silent Audio อย่างนี้ก็ได้แต่จะเห็นว่าช่องไฟมันยาวเกินไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เสียงเฮือกเนี่ยจริงๆเราลบออกไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นหัวเราไม่ได้ใช้เราลบออก เพียงเท่านี้ครับเราก็ได้ไฟล์เสียงมาเรียบร้อยแล้วเรื่องสุดท้ายครับที่อาจารย์อยากจะสอนก็คือการเซฟงานสมมุติว่าเราตัดแต่งเสียงเสร็จแล้ว เราต้องการจะเซฟงานครับเราไปที่ไฟล์นะครับเราไปที่ Export นะครับแล้วเราก็เลือกว่าเราจะ Export ออกมาเป็นนามสกุลไหนปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการเสียงคุณภาพสูงไม่บีบอัดเราจะใช้คุณภาพเสียงเป็น Wave นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการจะให้มันบีบอัดแล้วมีขนาดไฟล์ที่เล็กเราส่งเป็น MP3 นะครับ MP3 พอกดเลือกปุ๊บให้เราเลือกที่ Save ครับสมมุติว่าเราเลือกตรงนี้แล้วก็พิมพ์ test เนาะ demo นะครับ เราก็กด Save เราก็จะได้ไฟล์ผลลัพธ์ออกมานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับในการใช้งานของเจ้าโปรแกรม Audacity เนาะทีนี้เวลาเราใช้งานไปแล้วเนี่ยอาจจะมีประเด็นเพิ่มเติมอยู่นิดหน่อยนะครับ อาจารย์ก็อัดหน้าจอเพิ่มเติมมาให้นะครับ ในประเด็นที่ คิดว่ามันจำเป็นกับเราเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ
เวลาเราดาวน์โหลดเสียง มาแล้วเสียงประกอบนะครับลักษณะอย่างนี้ มันดังเกินไปเราต้องการจะลดเสียงเราทำยังไงได้บ้างครับวิธีการลดเสียงใน Audacity ครับจริงๆมันจะทำได้2แบบเนาะแบบแรกเอาแบบง่ายก่อนอาจารย์เลือกคุมทั้งหมดเลยทั้งเส้นเสียงนะครับแล้วก็ไปที่คำสั่ง Effect นะครับแล้วก็ไปที่ Amplify ตรง Amplify ครับจะมีแถบเลื่อนได้เราสามารถลดเสียงลงมาได้นะเราเลื่อนไปทางซ้ายมือครับ ลดลงไปสักประมาณ สมมุติว่าประมาณสัก4เดซิเบลนะลบ4เลยแล้วกันเนาะ เรากดโอเคพอกดโอเคปุ๊บจะเห็นว่าเสียงจะ เล็กลงใช่ไหมครับเล็กลงนั่นหมายความว่ามันจะเริ่มเล่นน้อยลงแล้วนะครับถ้าสมมุติว่ายังไม่พอใจเราไปที่ Effect นะครับกด Amplify เราก็ลดเสียงลงไปได้อีก ลดลงไปอีก 4.3 เลย ตอนนี้ เสียงจะเบามากแล้วนะครับลักษณะประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าอยากลดเสียงเป็นช่วงๆนะครับเราจะมีอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับอีกเครื่องมือหนึ่งก็คือเราเรียกว่า envelope tool นะครับ envelope tool ก็คือเรามาเลือกที่ตรง แท็บคำสั่งตรงนี้นะครับ กด envelope tool นะครับ เราให้กดที่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ เลือกเป็นช่วงๆไป มันจะคล้ายๆกับเครื่องมือปากกา เราสามารถ กดค้างแล้วก็ยืดหดเส้นเสียงได้นะครับ มันจะสามารถบีบตัวเส้นเสียงให้เป็น ช่วงๆได้เนาะอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถปรับความดังความเบา บางจุดได้นะครับ หรือให้เฟดเสียงเฟดขึ้นเฟดลงได้ด้วยเครื่องมือ envelope tool ก็ได้ หรือจะใช้ amplify ก็ได้นะครับ ก็ลักษณะจะประมาณอย่างนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งอย่างเช่น ถ้าเราต้องการให้เสียงช่วงต้นกับช่วงท้ายเนี่ยมันเฟดขึ้นเฟดลง เราจะมีเอฟเฟกที่ชื่อว่า fade in นะครับ fade in เอาไว้ใช้สำหรับตอนเริ่มเนาะเห็นไหมครับ กับ fade out นะครับ fade out เราก็จะใช้ไว้สำหรับตอนจบนะครับ เสียงก็จะค่อยเฟดลงกับเฟดขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ การทำงานเกี่ยวกับเสียงที่อาจารย์อัดเพิ่มเติมไว้ให้
โอเคครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะครับ อาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองไปใช้งานโปรแกรม Audacity นะครับ อาจจะลองอัดโฆษณาหรือสปอตโฆษณาสั้นๆนะครับ ใส่ sound ใส่เสียงของตัวเองลงไปเพื่อลองฝึกหัดทำดูเป็นการบ้านนะครับ ส่วนชิ้นงานใหญ่นะครับ ก็จะเป็นหลังจากที่เราสอนโปรแกรมตัดต่อวิดีโอไปเสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวจะมีการให้ทำ motion graphic เนาะ เนื่องจากว่าอาจารย์จ๋าเนี่ยสอนทำ motion แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สั่งชิ้นงานรวมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำรวดเดียวเลยกับชิ้นงานการตัดต่อวิดีโอของอาจารย์ และออกมาเป็นงานหนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับ อาจารย์ก็จะอัดเรื่องของ Adobe Premiere มาให้ทุกคนนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ แล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นสามารถติดต่ออาจารย์ หรือสอบถามอาจารย์ได้ทั้ง แชทนะครับ หรือว่าสอบถามในกลุ่มก็ได้นะครับ สามารถสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ทุกคน สวัสดีครับ